สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวป้อมก็สิขอแนะนำเมนูเด้อครับเด้อนะครับ ป่นเห็ดฟางครับ นะครับ วัตถุดิบนะครับก็สิมีเห็ดฟางนะครับ มะเขือนะครับ หอมนะครับ ผักแพวนะครับ เห็ดฟางนี่ก็ปลูกเองเลยพี่น้องนี่ปลูกเองครับ มะเขือนี่ปลูกเองนะครับ ส่วนมากปลูกเองนะครับ ทองลายนะครับ สมัยตะกี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็ไปเฮ็ดกิน ปันกินแต่ยามยังน้อยนะครับ คิดฮอดสมัยตะกี้ก็เลยมาป่นเห็ดฟางนะครับ ปันพี่น้องกินนะครับ มื้อนี้ เอาเห็ดฟางครับ มาลงเตาครับ มาย่างหอมๆครับ สิมีเห็ดฟางเห็นบ่ครับ มะเขือนะครับ แล้วก็หอมนะครับ ย่างพอสุกแล้วเฮาสิเอามาตำป่นนะครับ บัดนี้ สวยงามครับ อู้ หอมขนาดพี่น้อง หอมเห็ดนะครับ หอมใหญ่นะครับ มะเขือนะครับ อ้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดสุกแล้วเด้อครับเด้อ บัดนี้สิเอาไปป่นเด้อครับเด้อ บัดนี้นะครับ นำมาเบิ่งเด้อ เตรียมครกเตรียมสากเรียบร้อยนะครับ ใส่หัวหอมลงไป พริก ใส่พริกเสร็จแล้วก็จะใส่เกลือนะครับ นิดนึง ใส่เกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็ตำนะครับ ตำพริกกับหอมนะครับ ให้แหลกก่อนด้วยครับเด้อ ปอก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  พริกหอมแหลกแล้วนะครับ ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ด แล้วก็ตำเห็ดให้แหลกครับ ตำ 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 ใส่ผักแพรวลงไปนะครับ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ครับพี่น้อง ป่นเห็ดฟางบ่าวป้อมแล้วแล้วเด้อครับ อันนี้บ่าวป้อมกับป่นเห็ดฟางดีดอกครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ปลาครับ หอมอวยหวยครับพี่น้อง บ่หอมแนวใดเนาะ หัวหอมตั้งสี่หัวนะครับ แนวแซ่บแนวนัวนะครับ แนวกินง่ายๆนะครับ เห็ดป่นเห็ดฟางครับ แซ่บๆนะครับ สไตล์บ่าวป้อมง่ายๆครับ แนวใดก็ขออนุญาตกินข้าวด้วยครับพี่น้อง เชิญพี่น้องมากินป่นเห็ดฟางนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับ แนะนำ เดี๋ยวสิแนะนำผักแกล้มนิดนึงครับ อันนี้คือผักกาดขาวครับ ผักแกล้มครับ ผักแพรว มะเขือนะครับ แล้วก็กะหล่ำสีม่วงครับ นะครับ อันนี้ก็ปลูกเองครับ ผักแพรวปลูกเอง มะพริกปลูกเองครับ ส่วนที่เหลือก็หาจากข้างนอกครับ เห็ดฟางนี่ก็ปลูกเองครับ แนวแซ่บนะครับ กินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง นะครับ จุ้ง นะครับ สุดยอดพี่น้อง คักขนาด หวานธรรมชาติเห็ดฟาง ถือกับเกลือที่ใส่หน่อยเนี่ยโอ้แซ่บขนาดพี่น้อง นี่พี่น้องเนี่ยอ๋อเห็ดฟางแท้ๆ สูตรอีสานบ้านเฮาสิประมาณนี้นะพี่น้อง ถามว่ามื้อนี้คืออยากกินเห็ดฟาง โอ้ยขึ้นฮอดสมัยตะกี้ครับ สมัยทำบิดแต่โดนมาแล้วครับ ไปหาเห็ดได้เห็ดมากะจักสิเห็ดหยังกับป่นนี่แหละครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กับป่นปันลูกหลานกินสมัยตะกี้ครับใส่น้ำลายๆครับเปลี่ยนกันจ้ำครับตะกี้ครับ สมัยนี้ไข่แน่ครับปลูกง่ายครับเห็ดครับ ก็เลยได้แต่แนวแซ่บๆครับหลังบ้าน นะครับ ยอดพี่น้องแกงผักแพรว ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับขาดบ่ได้ครับ โอ้สุดยอด แซ่บพี่น้อง ผู้ใดอยู่บ้านก็ลองเฮ็ดเมนูเป็นป่นเห็ดฟางนะครับเด้อแซ่บขนาด กินแกงมะพร้าว ผักแพรวเหนือแกงมันแซ่บ ป่นเห็ดฟางครับแกงกับผักกะหล่ำ ต้องซื้อเรื่อง นัวคักนัวแน่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดยังบ่เคยกินป่นเห็ดฟางลองเห็ดกินเด้อพี่น้องนัวขนาด เนี่ยสุดยอดพี่น้อง หมักเพชรกับหมักเพชรแท้พี่น้อง ซื้อขนาด รสชาติสุดยอด โดนๆกินเทื่อเลยพี่น้องเนี่ย ถ้าเห็ดบ่เป็นในบริแซ่บปานนี้เด้อพี่น้อง หรือพี่น้องสิกินสไตล์เมี่ยงอะไรเด้อพี่น้อง ตอนนี้ใส่เลยเนี่ย แซ่บๆนัวๆพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง เห็ดเป็นเมียงโอ้นี่ผักกาดแซ่บๆ สุดยอด ป่นเห็ดฟางสไตล์บ่าวป้อมป่นเห็ดฟางดีดอก อุ้ยแซ่บคักพี่น้อง โอ้กินไปกินมาเบิดจอยพี่น้องบ้า แซ่บนัวขนาดพี่น้อง แน่เลยนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามบ่าวป้อมด้วยครับเด้อนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวป้อมสิเฮ็ดคลิปนะครับดีๆนะครับเฮ็ดแนวกินพื้นบ้านอีสานบ้านเฮามาปั่นกินด้วยครับเด้อมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ